เมนูพิเศษที่ร้านถูกและดี มีเฉพาะช่วงเทศกาล Oktoberfest ค่ะ จานนี้มีชื่อว่า Currywurst and French Fries ราคา 199 บาท มีไส้กรอก Bratwurst ของ Butcher Choice Currywurst Sauce เสิร์ฟพร้อมเฟรนช์ฟรายกับ Sauerkraut เห็นไส้กรอกขาวแบบนี้ไม่มีไนเตรตและไนไตรท์นะคะ เป็นไส้กรอกอย่างดีเลย บอกเลยว่าชุ่มฉ่ำอร่อยมาก เพื่อนๆต้องมาลอง โปรโมชั่นเมนูพิเศษนี้เขามีถึงแค่วันที่ 15 ตุลาคม 2568 นี้นะคะ ใครอยากลองต้องรีบมาเลย เดี๋ยวมายจะไปซื้อตัวไส้กรอกกลับบ้านด้วย ไส้กรอก Butcher Choice เนี่ย Foodland เขาผลิตเองเลยนะคะ เป็นสูตรต้นตำรับจากยุโรป อย่างไส้กรอก Nürnberger Sausage ตัวนี้น้องพนักงานแนะนำมาเขาเป็นไส้กรอกขาวที่มีกลิ่นหอมของเครื่องเทศและมาโจรัม และที่น่าสนใจมากคือ ตัวนี้เขาการันตีรางวัลเหรียญทองจากการประกวดระดับนานาชาติที่งาน IFFA DFV Global Meat Product Award ประเทศเยอรมนีปี 2025 นี้ด้วยนะคะ และเขายังมีไส้กรอกซาลามี่แฮม air dry ต่างๆ ให้เลือกอีกเยอะเลยค่ะ จัดเป็น cheese board ได้เลย แล้วเขาเปิด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากกินไส้กรอกเยอรมันอร่อยๆต้องมาดูโซน Butcher Choice ที่ Foodland เลยค่ะไปได้กลับบ้านหลายอย่างเลย happy มาก